สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเนาะ วันนี้เจอกันที่แปลงผักเหมือนเดิมค่ะ ยายศรีพามาดูผักสลัดกรีนคอสเนาะ ตอนนี้น้องอายุสิบแปดวันค่ะ นี่คือผักสิบแปดวันทุกคน รุ่นนี้เราก็ให้ฮอร์โมนไปแล้วเนาะ สองครั้งค่ะ เพราะว่าทุกๆเจ็ดวันเนี่ยเราก็จะให้ตัวอาหารเสริม ให้ฮอร์โมน แล้วก็ให้ตัวน้ำส้มควันไม้ จะฉีดให้เนาะ แต่นี่คือน้องได้รับอาหารไปสองรอบแล้วค่ะ จะต้องให้บ่อยๆค่ะ เพราะว่ายิ่งตัวนี้ยิ่งให้บ่อยนะทุกคนเนี่ยจะบอก ตัวนี้ก็คือช่วยไล่ของช่วยไล่แมลงค่ะ ตัวนี้เราจะต้องฉีดมันฉีดบ่อยๆนะ นี่ น้ำส้มควันไม้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอืม สมุนไพรพวกนี้อ่ะมันจะเห็นผลช้าค่ะเนาะเราจะต้องฉีดบ่อยๆ ฉีดเรื่อยๆค่ะ ต้องหมั่นฉีดแบบสม่ำเสมอด้วยนะ เป็นการไล่แมลงค่ะ ป้องกันแมลงไล่แมลง มันจะดีมากๆเลย เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้อ่ะมันจะออกฤทธิ์ช้าค่ะเนาะกว่ามันจะเห็นผลเนี่ย ต้องอย่างน้อยๆก็คือเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นเราจะฉีดเจ็ดเจ็ดเอ่อทุกๆเจ็ดวันเราจะฉีดให้ นี่แหละ ต้องฉีดบ่อยๆค่ะ อย่างตัวจุลินทรีย์ก็เหมือนกัน จุลินทรีย์ก็ฉีดบ่อยๆเหมือนกันค่ะ ทุกๆเจ็ดวันก็จะฉีดให้เหมือนกัน นี่ค่ะ ก็เริ่มฟูแล้วเนาะ นี่อ่ะมาดู มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เด็กๆก็อายุสิบกว่าวันเนาะห่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ วันค่ะ รุ่นนี้น้องก็ให้ฮอร์โมนไปแล้วชุดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เริ่มจะฟูและเริ่มจะแตกกอ โดยเฉพาะตัวกรีน กรีนโอ๊กเนาะ กรีนโอ๊กนี่คือดีมากๆเลย มันจะต้นฟูเฉยๆค่ะ น้ำหนักไม่ค่อยสวยนะตัวนี้ มันจะได้ในเรื่องของความฟู แต่ว่าถ้าเป็นตัวคอสเนี่ย มันจะได้เรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักสวย โอ้วันนี้แสงดีมาก เป็นไง ชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหมเด็กๆ หลังจากที่ไม่เจอแสงมาเป็นอาทิตย์เนาะ อืม สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นผักฤดูฝนจ้ะ ผักฤดูฝน ก็จะลำบากนิดนึงในเรื่องของแสงขาดแสง แล้วก็แมลงเยอะ อ่ะ เนาะ แมลงหนอนอะไรพวกนี้เยอะค่ะ ค่อนข้างจัดการยากเนาะ เพราะว่าของเรานี่คือเป็น เป็นการปลูกอินทรีย์ด้วย มันก็จะเห็นผลช้าค่ะ พวก อินทรีย์ต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นฉีดบ่อยๆ ฉีดเรื่อยๆ ฉีดสม่ำเสมอค่ะ อืม นี่ค่ะ โอเคแล้ว เด็กๆก็ เริ่มฟูแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านหน้าฝนไปแล้วเนาะ เข้าหน้าหนาวทีนี้ก็โอเคแล้ว ปลูกกันเลยนะคะ หน้าหนาวนี้ ปลูกผักกันเลยค่ะ ใครยังไม่มีเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้จ้ะ เรามีเมล็ดพันธุ์ผักสลัดคอสนะคะ นี่ค่ะ แนะนำเลยเนาะ มือใหม่คอสเนี่ยปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามทุกคนเลยค่ะ